Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall. Now I know the thrill to fall. And now I know the thrill to fall in love.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราบุกมาถึงจังหวัดชลบุรี ที่นี่อุดมไปด้วยกระบองเพชร วันนี้เรามาบุกที่ Aloha Cactus Aloha Cactus ครับ เป็นผู้นำกลุ่มแคคตัสคนหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จในการผลิตกระบองเพชร สูงจากจุดเล็กๆ แล้วก็ขยายขยายขยายมา คุณวุฒินะครับเป็นเจ้าของที่นี่แล้วก็ ทำอยู่เกี่ยวกับสมาคมกระบองเพชร ผลักดันช่วยกัน ดันกระบองเพชรให้เติบโตจนทุกวันนี้กระบองเพชรบอกก่อนนะ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วไม่ได้เติบโตนะราคา standard มัน low อย่างนี้ไม่เป็นที่นิยมตอนนี้ ไทยแลนด์ถือว่าเป็นที่หนึ่งในโลกเลยนะครับที่ผสมสายพันธุ์กระบองเพชรแล้วก็ปริมาณการผลิต มากมายสีสันหลากหลายสวยๆเลยด้านหน้าเรานี่คือ Astro Astrophytum นะ แอส พี่น้ำ asterias อะ asterias นะประมาณนั้นผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษกับกระบองเพชรนะตัวนี้แต่ก่อนว่าเราต้องไปบุกซื้อกันที่ญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ในไทยถือว่า ผสมพันธุ์แล้วก็ขยับขยาย หลากหลายตัวนี้ในมือนี่เป็น รหัสตัว V นะครับเป็นรหัส V shape ราคาก็ ห้าหลักหกหลักอะห้าหกหลักอะตัวนี้นะ เหมือนเอาไปต้นประกวดด้วย V shape นี่ พันต้นอาจจะได้สักต้นหนึ่ง หมื่นต้นอาจจะได้สักต้นหนึ่งนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราเดินชมกันในนี้นะว่ามีอะไรบ้างที่นี่จะเด่นเอ่อเรื่อง Astro เพราะว่าเขาคล้ายๆกับ น่าจะเป็นประธานล่ะเป็นประธานชมรม Astrophytum แล้วเวลาจัดงานแท็ก ที เอ ซี งาน Astro ประเทศไทยคุณวุฒิก็เป็นหัวหอกในการจัดเลย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อคุณวุฒิโดยตรงนะครับ แล้วก็ไปดูงานแท็กได้นะ จัดเร็วๆนี้แหละ จัดเร็วๆนี้นะครับจะดู astro กันนะ astro นี่ความสวยของมันก็คือไม่มีหนาม เป็นกระบองเพชรที่ไม่มีหนาม ไม่เจ็บ ไม่ไม่มีหนามเลยนะครับ พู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 คล้ายซาลาเปาคล้ายซาลาเปาอ้วนๆคล้ายๆโดเรมอนซาลาเปาโดเรมอนนะอ่ะดูด้านนี้ วีล้วนๆครับวีล้วนๆอ๋อไม่วีตัวเป็นปลาวะปลาดาว อย่างนี้เรียกว่าปลาดาว อย่างนี้เรียกว่าปลาดาว คล้ายๆปลาดาว มีขาปลาดาวนะครับ ตรงนี้ เราก็หยิบกันมั่วเลยครับ ตอนนี้เจ้าของไม่อยู่ <laughs> อันนี้ก็ปลาดาวนะ สวยมากครับ ลักษณะนี้ ลักษณะคล้ายๆกับไม้ที่มาจากต่างประเทศเลย ต้องคัดสายพันธุ์นานครับด้านนี้เป็นดอกของแอสโตนะครับ โดยปกติดอกทั่วไปจะออกสีเหลืองๆ จะมีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะ จะมีกลิ่นหอมเล็กน้อย ดอกสีเหลือง มีเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น ดอกสีออกส้ม เป็นปลาดาวออกส้มนะครับ ก็นี่เป็นแอสโตตัวหนึ่งเหมือนกันครับ ที่ เต่าเขาเรียกเต่าอะเกโกะเกโกะอะเต่า เรียกอะไรสักอย่างนะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะนี้ เป็นตัวหนึ่งที่ไม่มีหนามนะอ่าอันนี้เป็นฝักของเขาเป็นผลไม้เป็นฟรุตนะครับ โอ้มันมีแอสโตตัวด่างด้วยเนาะ นี่เป็นผลไม้นี่ในข้างในก็จะมีเม็ดสามารถแพร่พันธุ์ขยับขยายได้ ส่วนนี้เป็นแอสโตที่ เชื้อสายติดด่างนะครับ ติดด่างขึ้นมา เดี๋ยวเราลองเดินชมภายในกันนะ ว่าตรงนู้นตรงนี้มีอะไรบ้าง เจ้าของไม่อยู่เราแอบเดินดูเลย ว่ามีอะไรนะ เอ่อ ใครเริ่มสนใจเริ่มปลูกอ้ออย่างนี้เขาเรียกอะไรนะ ขาวๆเนี่ยครับ ขาวทั้งภูนะ จำไม่ได้เหมือนกันครับ สโนสโนอะไรสักอย่าง ประมาณนั้นเอาลองเดินเดินชมดูก่อนนะครับ
I'm really in love with you when I'm looking pictures of you. I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now.
โนสีสันหลากหลายตรงนี้ เดี๋ยวคนกลับบ้าน เดี๋ยวคนกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสวนกัน ไปหาเจ้าของสวนกันว่า วันนี้มีบทสัมภาษณ์เขาหน่อยว่าทำยังไงให้ได้ยิมโนสวยๆอย่างนี้ แล้วก็ มีหลายคำถาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอันนี้คุณวุฒิได้ยินชื่อเสียงมานานครับ ถ้าพูดถึงงานแอตโตงานแท็กนะครับ นี่ต้องเขาเลยนะครับ
ครับ
<laughs> ต้องเขาว่าเป็นหัวโต้หัวงานในการจัดงานแอตโตไฟตัมนะแต่ก่อนแอตโตในไทยไม่ค่อยเยอะเห็นมีนำเข้าจากญี่ปุ่นจากจีนจากอะไรหลายที่มากๆเลย
ใช่ อืม
แพงมากๆครับ
แพงมากๆสมัยก่อนใช่
แพงมากๆสมัยก่อน แต่ตอนนี้ในไทยถือว่าเป็น center แล้วนะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้คนไทยนี่เก่งมาก
ถือว่าเป็น เก่งมาก <laughs> ใช่ ผลิตทุกอย่างเก่งหมดเลย
เบอร์ต้นๆเลย ใช่ครับจะบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยยังมี เอ่อไม้บางตัวเนี่ย ต้องบอกว่าในปัจจุบันนะครับ
อ่าฮะ
ไม้บ้านเราเนี่ย คือนำต่างประเทศไปหลาย หลายหลาย
หลาย
step มาก
หลายหลายขอบหลาย generation มากนะ
ใช่ใช่ครับหลาย generation มาก
ตอนนี้ถือว่า
ก็เก่งครับ
กระบองเพชร เป็นที่หนึ่ง
ใช่
ต้องเรียกว่าเป็นที่หนึ่งอ่ะ
ใช่
เอ่อถ้าใครอยากจะซื้อกระบองเพชร ประเทศอะไรก็ตามนะต้องมาติดต่อเมืองไทยนะตอนนี้ถือว่าเป็น center ของโลกเลยแหละครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวถามคุณคุณวุฒินี่เริ่มเริ่มทำกระบองเพชรมาตั้งแต่นานนี่ครับนานขนาดไหนไม่รู้
เอ่อเริ่มยังไงทำมานานแล้วใช่ไหมฮะอ้าวโอเคผมผมเล่าอย่างนี้ครับว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็
อ่ะใช่
เอ่อ เลี้ยงเพราะชอบ
เรียนเพราะชอบนะเกิน
เริ่มอันดับแรกก็คือเห็นว่ามันมันแปลกนะครับแล้วก็เห็นว่ามันมีมีตั้งหลายแบบนะครับสมัยก่อนก็เราก็หนีไม่พ้นพวกเอ่อ
มันแปลก อ่า
ยิมโนทั่วไปนะครับถังทองอ่าแมมอะไรเงี้ยครับที่เราที่เราเห็น
ยิมโน อ่าฮะ
ทีนี้ พอเราเริ่มเลี้ยงไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆมันมันมันเกิดความสนุกตรงที่ว่า กระบองเพชรมีหลายสายพันธุ์มาก
อ่าฮะ
นะครับมีหลายแบบที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็สองก็คือ
อืม
เอ่อผมผมเลี้ยงตั้งแต่สมัยที่ผมยังเรียนอยู่นะครับ
ตั้งแต่สมัยเรียน
ใช่ตั้งแต่สมัยเรียนเลยฮะก็
สี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ไม่ถึงฮะ
<laughs>
เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่กี่ปีนี่เอง
โอ้ยใจยังคิดแต่ว่าตัวเลขมันไม่ใช่
อ่าใช่ครับ ก็คือเราเราเนี่ยพอสมัยเรียนเนี่ยจะให้เราไปเลี้ยงกล้วยไม้เออจะให้เราไปเลี้ยงกุหลาบมัน
โอ้ย เป็นเรื่องใหญ่เออเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
มันไม่ไหวมันเรื่องใหญ่ครับคือ จะต้องดูแลจะต้องรดน้ำแต่กระบองเพชรเนี่ย เจ้าของเนี่ยบอกว่าเอ่อรดน้ำอาทิตย์ละครั้งเราก็เออมันน่าจะ
อ๋อ
match กับเรานะฮะแล้วก็พื้นที่ไม่ต้องใช้เยอะ
อ่าฮะ
เช่นเรามีหนึ่งถาดเนี่ยมันได้ถ้ากระถางเล็กก็ห้าสิบกระถางละ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะ match กับชีวิตของของเด็กนะครับที่ที่แบบเลี้ยงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากทีนี้
อ่า อ่าไม่ต้องดูแลมาก
มันก็เลย ต่อเนื่องกันมานะครับต่อเนื่องกันมาทีนี้ก็เริ่มพอมีเยอะเริ่มขายบ้างเก็บบ้างขายบ้างเก็บบ้างขายบ้างนี้มันก็เลย
ครับ อ่าฮะ
พอมารู้สึกตัวอีกทีก็เป็นอาชีพไปซะแล้วครับ
โอ
อืม้เป็นอาชีพไป
จากความรักเริ่มต้นจากความรัก
ใช่ใช่จากความชอบครับ
<laughs> ความชอบความรักความชอบก็เป็นสิบปีแล้วนะสิบเป็นสิบปีแล้วนะอืม
เป็นสิบปีครับเป็นสิบปีครับ
ไหนไหนคุณวุฒิลองเลือกต้นที่ตัวเองรักที่สุดที่ชอบที่สุดเลยครับ
อืมจริงๆถ้าบอกแบบหล่อๆคือคือผมเนี่ยชอบ ชอบทุกต้นเลย
ชอบทุกต้นเลย
รักทุกต้นชอบทุกต้นแต่ว่าเออ
เออ
เอา นี่ต้นนี้ดีกว่า
เอาต้นเก่งต้นเก่ง
ต้นเก่งเลยดีกว่าต้นเก่งคือต้นนี้ใครมาเนี่ยก็ต้องต้อง
ต้นเก่ง อันนี้อะไร
ต้องมาจับต้นนี้อันนี้เป็นแอสโตครับ
แอตโตอะครับ
ใช่ครับ
ค้างคาวอ่ะเนี่ย
อ่าอ่าเกินวีแล้วนะฮะ
เกินวีนะ
คือคือต้นเนี้ยที่บอกว่าเป็นต้นเก่งเนี่ย
อ่า
ต้นนี้เนี่ยนะครับคือ ผมผมซื้อต่อมาอีกทีในสมัยที่มันยังยังเล็กๆอยู่นะครับ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ที่ที่บอกว่าเป็น ต้นเก่งประจำสวนเพราะว่า เอ่อ ต้นนี้เนี่ย เวลาที่ไปผสมเนี่ยคือให้ให้เขาเป็นเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยนะครับ
อ่า
ลูกที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างดี นะครับจะจะชัดเจนเลยครับอย่างอย่างเนี้ยฮะ
วีใหญ่ๆอย่างนี้เลย
โอ้ใช่ครับ
นี่ลูกเขาหมดเหรอครับ
ใช่ครับ
ว้าว
คือคือมันจะมันจะรู้เลยครับว่าอย่างเงี้ยครับหนาๆใหญ่ๆใช่
หนาๆใหญ่ๆวีหนาใหญ่เลยครับตัวนี้
ใช่ครับลูกเขาเลย
เป็นพ่อพันธุ์ที่ดี
เนี่ยตอนตอนได้มาคือคู่นี้
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าสองต้นครับที่เหลือก็คือลูกที่ออกมาเนี่ยครับ
เป็นว
จะเป็นหีนาๆอย่างนี้เลยฮะ
ชัดเจนชัดเจนนะ
ชัดเจนจะหนาๆเลยครับ แล้วแล้วตัว
อืม
texture ของผิวที่เป็น V ครับเขาจะเป็น ออกออกจะเป็นกำมะหยี่หน่อยๆถ้า
อืมอืมอืม
V ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแค่แค่เส้นขาวๆเฉย
อ่าใช่ใช่เป็นเส้นขาวๆบางครั้งก็กลับไปกลับมาบ้าง
ๆใช่ครับอันนี้จะค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่นะฮะ
อืม นี่แสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแอตโตไหนไหนไหนพี่ลองเลือกแอตโตที่วิธีการเลือกแอตโตแล้วกัน
ครับ
ในในในฐานะผู้เชี่ยวชาญแอตโตแล้วก็เป็นผู้นำแอตโตเลย
อ่า โอเคไม่
อ่ะลองเลือก
ออกตัวก่อนว่าไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงอะ
แต่ว่าแต่ว่าเราเราเราเป็น
โอเค
เราชอบแล้วกันนะครับเราชอบแล้วก็
อ่าอ่าเอาตามที่เราชอบสไตล์เรา
เอาสไตล์แบบที่เราชอบแล้วก็แบบที่เราเราสนใจแล้วกัน
อืม ครับผม
หลักๆเนี่ยผมจะชอบ ไม้ไม้วีนะครับไม้วีแล้วก็ไม้ไม้ที่ทรงไม่สูงมากเพราะฉะนั้นเอ่อหลักการที่จะเลือกเนี่ยเราควรจะเลือกให้มันเอ่อไม่สูงมากนะครับแล้วก็
ไม้วี อ๋อ
ถ้าเราเลือกที่จะพัฒนาเนี่ย
ครับ
เอาวีหนาๆได้เปรียบ
วีหนา
สสมมุตินะครับว่าเรา
ต้นเตี้ย
ใช่เราคาดหวังว่าเราอยากได้ สมมุติว่าเราจะจะผสมต้นไม้ออกมาสักต้นหนึ่งแล้วกันนะ
ครับ
ว่าเราคาดหวังว่าเราอยากได้ V nudum V nudum คือเป็น
ครับ
V เกลี้ยงๆเลยนะ
ครับครับ
เราควรจะหา V ที่มันเป็นตัวหนาๆก่อนอันดับแรกนะครับอันดับที่สองคือเอาไปเข้ากับตัวที่เป็นตัวที่เป็น
ครับ
Astro nudum เกลี้ยงๆ
อ่าฮะ
นะครับ ก็ อาจจะได้ออกมาแบบนี้
อ๋อนี่เรียกวีนูดัม
เกลี้ยงๆ ใช่ครับเกลี้ยงๆแล้วก็ไม่ค่อย
คือเป็นตัววีแต่กิ้งเกลี้ยง
ใช่ครับไม่มี
อ่าไม่มีไม่มีจุดขาว
ใช่ครับแต่ว่าถ้าบางทีเนี่ยมันออกจุดขาวมาแต่ว่าลายหนาๆแบบนี้ก็โอเคอันนี้ถือว่าแบบโอ้โหเกิน
ๆครับ
V ไปเยอะเลย
เกินวีใช่
นะครับ คืออย่างเงี้ยพวกเนี้ยเราจะตั้งเก็บไว้เป็นเป็นพ่อหรือเป็นแม่นะครับเวลาเอาเข้าไปผสมกับตัวนูดัมเนี่ยมันจะยังไงฟ้าก็จะยังเห็น
อ่าฮะ ครับ
V ชัดอยู่
อ่า
นะครับอันนี้เป็นเป็นหลักการเอ่อ
วี
ทำเบื้องต้นนะครับคือมันมันถามว่ามันยากไหมมันก็ยากอยู่แต่ว่าต้องขยันแล้วก็ศึกษาหาความรู้แล้วก็ทดลองครับทดลองทดลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ได้คู่ที่มัน
ครับ ครับผม อ่าฮะอ่าฮะ ได้ได้
มันแมทนะครับ
อืมฮึโอ้ใช้เวลาพอสมควรนะครับทดลองไป
ใช้เวลาครับใช้เวลาครับ
เห็นเห็นมีหลายคนถามเมื่อกี้ก็ในในเฟซถามว่า
ครับ
เอ่อระหว่าง คาบุโตะคืออะไรคาบุโตะคืออะไรหรือว่าซูเปอร์คาบุโตะคืออะไรครับมันมันมันแยกมันแยกกันยังไงครับมันแยก
อ๋อ โอเคเอ่อคร่าวๆนะครับซูเปอร์คาบูโตเนี่ย คือโดยปกติเนี่ยตัว asterias astrophytum asterias เนี่ย
ครับผม
มันจะมี อยู่มันจะมีลายเล็กๆนะครับเล็กๆอยู่ตามผิว
ครับ ครับผม
นะครับทีนี้ก็มีคน ดั้งเดิมเนี่ยคำว่าซูเปอร์คาบุโตะเนี่ยมาจากญี่ปุ่น
ครับ
ก็มีคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับ ตั้งใจเอาเอาไอ้ผิวเมล็ดของไอ้
ขาวๆครับ
ตัวขาวๆใช่ครับ เอามาผสมเรื่อยๆทำให้มันมันหนาขึ้นไปเรื่อยๆจน
อ่าฮะ
จนได้สายที่นิ่ง
อ่าฮะ
เนี่ยครับมันจะหนาแบบนี้เลยฮะผิวมันก็จะหนาใช่หนาขึ้นมาเป็นสีขาวๆอย่างนี้เลย
หนาปึ๊ดอ่าฮะ ครับผม ครับผม
เขาก็เลยตั้งชื่อว่าซูเปอร์คาบุโตะ
ซูเปอร์คาบุโตะอ๋อ
ครับแต่ว่าโอ้ ซูเปอร์คาบุโตะนี่เขาพัฒนามา เป็น
หลาย generation นะ
ใช่ครับเป็นสิบกว่าปียี่สิบปีละ ครับเข้ามาในบ้านเราเนี่ยก็จะเห็นเป็น
อ๋อ แสดงว่าขาวๆเฉยๆนี่
เป็นธรรมดา
คือคาบุโตะ
คาบุโตะครับขาวแล้วต้องหนาด้วยครับเป็นเป็นปื้นๆอย่างนี้คาบุโตะ
อ่าฮะ
นะฮะ
คาบุโตะขาวและหนา
แล้วก็ใช่มีอีกแบบหนึ่งที่จะเห็นชัดก็คือมันจะ
คือ
มันจะเขียวล้วนๆเลยครับ
ครับผม
เขียวล้วนๆแบบแบบนี้แต่ว่าไม่มีวีนะเป็นเขียวๆล้วนๆ
อ่าฮะ
เขาก็จะเรียกหนูดำจริงๆก็เกิดจากการที่คนที่เอาตัวธรรมดาเนี่ยแหละครับ
คือเรียก หนูดั้ม คาบุโตะซูเปอร์คาบุโตะ
ฝั่งฝั่งจำพวกหนึ่งเอาแบบจุดเยอะๆจุดใหญ่ๆไปผสมกันหาจุดหนา
อ่า อ่าฮะ
อีกคนนึงก็เอาแบบจุดน้อยเกลี้ยงๆผสมหาเรื่อยๆจนจุดมันหายไป
เกลี้ยงๆอ๋อครับ
พัฒนากันไปเรื่อยๆนี่แหละครับความสนุกของมัน
โอเค อืม
นะฮะ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ในไทยก็ถือว่าเป็น center ของกระบองเพชรนะนอกจากกล้วยไม้ก็มากระบองเพชร
ครับผม ครับ
รู้สึกว่าต่อไปจะเป็นไม้ใบด้วย
ครับ
ก็เป็น center แล้วตอนนี้กำลังการผลิต demand อ่า supply demand เนี่ยมันไม่ค่อย balance แต่ว่าในไทยตอนนี้ผลิตเยอะมากเยอะมากเยอะมากเอ่อพี่วุฒิ
ครับ
มี มีวางแผนการตลาดยังไงครับวางแผนการตลาดให้
อืม
มันไปยังไงได้บ้างอะตอนนี้
ครับ ก็ ถ้าพูดถึง เอ่อ ในสายของการทำต้นไม้นะครับ คือ concept อย่างหนึ่งของผมก็คือ ผมจะมี ลูกค้าอยู่สองประเภท
ครับผม
นะครับลูกค้าประเภทแรกคือลูกค้าที่เป็นไม้จำนวน
ไม่จำนวนนะฮะ
ก็คืออาจจะต่างประเทศหรือประเทศไทยนะครับเราเราขายส่งเป็นหลักก็จะแบบซื้อเยอะๆอันนี้ก็จะไม่ค่อยห่วงนะครับ
ครับผม ครับผม
แบบที่สองนะครับ แบบที่สองเนี่ยสามารถนำมาใช้กับเจ้าเล็กๆได้นะครับน้องๆที่เล่นใหม่
อ่าฮะ ครับผม
น้องๆที่กำลังทำกำลังพัฒนาขึ้นมาอย่าเพิ่งไปท้อว่าเฮ้ยพี่ครับผมมีไม้แค่หน่อยเดียวเองแล้วผมจะไปขายเป็นเยอะๆได้ยังไง
อ่าฮะ ครับผม
นะครับแบบที่สองคือไม้ที่ทำให้สวย
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวนี้มันง่ายคือเราสามารถซื้อไม้สวย
ครับ
กับไม้สวยเนี่ยไปผสมกันทำให้ลูกมันออกมาสวย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทำอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวนี้มีการเอ่อกราฟมีการเอ่อเด็ดหนอชำมีการพัฒนาโอ้โหเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่น
เก่งมาก
ไวมากครับใช่ครับไวมาก แล้วก็ ทำไม้ให้สวยครับไม้สวยยังไงก็ขายได้
อ่าฮะ อ๋อไม่สวยไง
ยังไงก็ขายได้ครับคืออาจจะ เป็นเรื่องปกติเนาะคือ เขาเรียกอะไรอย่างถ้าเปรียบเทียบนะครับผมเป็นโรงงานใหญ่ผมก็ทำไม้ได้เยอะทำได้จำนวนแต่ว่าอย่างอย่าลืมว่าผมทำมานานนะครับ
ครับ ครับผม ใช่ใช่ใช่
ที่บางคนหลายๆคนก็ทำมานาน เอ่อบางคนเพิ่งเริ่มทำทำมาได้หกเดือนปีหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นโรงงานเล็กๆนะครับ
อืม
ก็เน้นว่าไม้สวยนะครับแล้วก็ขาย
ครับผม
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลต้องลองขายดูแรกๆที่ผมขายสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมขายในออนไลน์ผมก็ผมก็ขายไม่ได้นะครับ
อืม
ก็อย่าท้อครับต้องต้องเริ่มทำต้องเริ่มกลับมามองตัวเองว่าขายไม่ได้จากสาเหตุอะไร
เพราะอะไร
เพราะอะไรใช่
วิเคราะห์เห็นปัญหาก่อน
ถูกต้องครับทุกวันนี้นะครับเวลาผมไปขายของผมก็ยังต้องทำการบ้านว่า
<laughs>
เราจะขายอะไรดีกับงานนี้งานนี้คนเอาอะไรเอาอะไรไปเยอะนะครับงานนี้คนเอาอะไรไปน้อยเรามีอะไรเยอะเรามีอะไรน้อยก็ต้องทำแล้วก็ต้องหาความรู้แล้วก็ศึกษาอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม อืม อืมตลาดมันตลาดมันแปรเปลี่ยนไปเรื่อยแหละ
ตลาดใช่ครับตลาดมันแปรเปลี่ยนแล้วก็
เราก็ต้องปรับให้รู้
จริงๆผมว่าคนไทยทำไม้เก่งเพราะฉะนั้นเราถ้ามีโอกาสนะครับ ไม้ของไทยเนี่ยนะครับกระจายไปทั่วโลกครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องของการส่งออกก็สำคัญนะครับแล้วก็
อ่า
น้องๆบางคนหรือว่าวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่หรือว่า สวนใหม่ๆที่เกิดมานะครับหาช่องทางที่จะ ก็ลองศึกษาช่องทางดูในการติดต่อที่จะขายออกไปต่างประเทศนะครับเรื่องการขนส่งการขอใบ
อืมอืมอืม
นะครับเรื่องของต้นไม้บางต้นส่งได้ไหมส่งไม่ได้ติดไซเตสหรือเปล่าหรือว่าต้องไปทำอะไรยังไงจริงๆพวกนี้มีในในอินเทอร์เน็ตหมดเลยนะครับสามารถค้นหาได้
อะไรเงี้ยฮะ อ่า ลองสืบ
แต่ว่าไม้ไทยเนี่ยเป็นไม้ที่ เอ่อ ทั่วโลกต้องการนะครับแต่ว่านี่ครับจะติดอยู่บางคนเนี่ยก็คือไม่กล้าส่งส่งออกไม่ได้กลัวอย่างนู่นกลัวอย่างนี้จริงๆทำได้ครับจริงทำได้
<laughs> ต้องเริ่มต้องเริ่มจากหนึ่ง
ต้องเริ่มจากศึกษาครับ
เริ่มจากหนึ่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็เดินไปเองเลยอ่ะ
ถูกต้องครับมันจะขยับไปไปเป็นขั้นตอนไปเองครับ
อืม ก็ก็ถ้าก้าวไปสู่ตลาดโลกผมว่ามัน จะรันไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับมันไปเรื่อย
ได้เรื่อยๆความจริงเคยเคยเห็นคนกระบองเพชรอ่ะเคยเห็นว่าแต่ก่อนมันมันเดินไม่ได้
ๆครับ
แล้วคนไทยก็ทำการซื้อ ซื้อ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 เข้ามาแล้วก็ผสมเอ่อทาง จีนกับทางอะไรทางเจแปนเขาก็
ครับ
ระบบเขาก็หมุนขึ้น
ใช่ครับ
เพราะว่าคนไทยไปซื้อนี่แหละ
ใช่
เนี่ยตอนแรกเขาเขาไม่หมุนเลย
ใช่ครับ
ผมเห็นเอ่อเคยไปดูถังทองโอ้โหมหาศาล
ใช่ครับคือ
แต่ย้ายมาไทยมามหาศาลเหมือนกัน
ของของของคนไทยเนี่ย ต้องบอกว่าก็ก็แยกเป็นสองสายเนาะสายแรกก็คือเป็นสายนะครับซื้อซื้อไม้มาดูมาเป็นไม้ประดับนะครับอีกสายนึงก็คือซื้อมาพัฒนา
อืม ครับ
พอซื้อมาพัฒนาเนี่ย บางทีอย่างที่บอกครับของเราเนี่ยจริงๆตามตามตามกระบองเพชรเนี่ยทั่วไปเลยเนี่ยเขาจะมีเอ่อ สี่เดือนนะครับที่จะพักตัวตามตำรานะครับตามต่างประเทศตามต้นกำเนิดเขาเนี่ยจะมีช่วงหน้าหนาวเขาจะพักตัวบังเอิญว่าประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นข้อดี ไม่มีการพักตัวไม่หนาวครับ
ไม่มี อากาศ stable
ใช่ครับ
ร้อนตลอด
ใช่ครับร้อนตลอดแล้วก็ต้นไม้เนี่ยโตได้ตลอดเราก็ปรับก็คือเราก็ทำโรงเรือนช่วยเขาอะไรเงี้ยปรับอุณหภูมิได้เพราะฉะนั้น
ร้อนตลอด โตได้ตลอด คือต้นทุนต่ำกว่าชาวบ้านเยอะล่ะ
ใช่ครับเรื่องเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่สำคัญครับ
ไม่มีโอกาสหนาว อืมฮึ
ต่างประเทศผมไปเห็นอย่างบางที่ที่จีนหรือที่ญี่ปุ่นบางที่ครับ เขาต้องมีโรงเรือนเนี่ยเขาต้องมีผ้านวมใหญ่ๆเตรียมไว้สำหรับเวลาที่หิมะตกเขาต้องเอาผ้านวมเนี่ยลง
อ๋อ พนวมใช้น้ำร้อนบ้างใช้อะไรเขาบอกค่าใช้จ่ายสูงมาก
ลงมาห่มโรงเรือนใช่ครับ แล้วก็มีฮีเตอร์ในโรงเรือนต้องต้องปล่อยลมร้อนเข้ามาเพื่อที่จะช่วยต้นไม้เพราะฉะนั้นประเทศไทยนี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
โอ้โห ใช่ใช่
อยากให้มันหนาวบ้างฮะตอนนี้ร้อนร้อนร้อน โอเค
ยากยากโอเคครับอ้าวคำถามสุดท้ายเลยครับ
นะ ครับผม
เดี๋ยว พี่วุฒิลอง ให้ข้อคิด
ครับ
คติพจน์หรือคำจำกัดความในการทำงานให้ประสบผลสำเร็จหรือว่าให้สำเร็จอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
เอ่อนี่อยู่ตรงนี้โรงเดียวนะไม่ได้มีโรงเดียวนะมีเป็นสิบเลยนะครับข้างนอกเนี่ยเดินเดินไม่ทั่วนะครับอ่ามีมีข้อคิดให้น้องๆรุ่นใหม่ในการทำงานต้นไม้อย่างไรบ้างครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเอาสักอย่างหนึ่งแล้วกันอ่ะ
อ่าโอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวเกริ่นอย่างนี้ก่อนครับว่าช่วงเนี้ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยฮิตเหลือเกินนะฮะโอ้โหออกมาจากงานประจำ มาทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะโอ้แบบ
<laughs> ใช่ ลาออกลาออก
ลาออกนะฮะมาทำต้นไม้โอ้โหต้นไม้ขายดี
ลาออก
เอ่อจะบอกก่อนว่า จริงๆผมเป็นแค่แค่ส่วนหนึ่งนะครับผมยังเป็นจุดเล็กๆในวงการนะครับผมยังไม่ไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากขนาดนั้น
อ่า อ่าฮะครับ ครับ
เอ่อแต่ที่เห็นว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งนะครับเราตั้งใจอันดับแรกเลยคือตั้งใจสองนะครับวางแผน
ครับ ครับ
ว่าเราจะทำอะไรบางทีเนี่ยไม่ใช่แบบอุ๊ยทำไม เราทำทำไปแล้วมัน มันไม่ดีหรือว่ามันไม่เท่าเขานะครับเนี่ยสองต้องวางแผนสามสำคัญที่สุดผมจะพูดถึงแต่กระบองเพชรอย่างเดียวนะครับ
อ่า
สำคัญที่สุดของกระบองเพชรคืออดทน
อดทน
ไม้เนี่ยกว่าจะได้ไซส์นี้นะครับหรือว่าไซส์อาจจะเพาะเมล็ดเนี่ยมาถึงกำปั้นเราเนี่ยกำปั้นมือเราเนี่ยเจ็ดเซนสิบเซนเนี่ย
อ่า
อาจจะต้องใช้เวลาถึงห้าปีสี่ถึงห้าปีเพราะฉะนั้นอดทนสำคัญน้องๆบางคนออกมาปุ๊บทำได้ปีเดียวก็ท้อซะแล้วครับพี่โอ้โห
อืม <laughs>
ปีเดียวผมเพาะเนี่ยไม้ยังอยู่ในถุงผมยังไม่ได้ขายเลยครับพี่บอกว่า
ทำไมไม่โตสักที
ใช่ทำไมไม่โตสักทีบอกว่า
อ่าทำไมราคาไปอย่างนี้แล้วเออเครียดเครียด
ใช่บอกโอ๊ย ผมยังไม่ได้ทำเลยครับทำไมราคามันไปอย่างนี้แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นก็ เอ่ออย่าเอาจุดตั้งเป็นราคาครับถ้าเหมือนผมเนี่ยอย่างอย่างที่บอกเนาะเริ่มต้นที่ผมบอกพี่ว่าผมทำไมผมถึงชอบกระบองเพชรเพราะว่าผมรักมัน
อ่าฮะ
พอผมรักมันเนี่ยคือต่อให้ผมขายไม่ได้ผมก็
ก็ยังรัก
ก็ชอบมันอยู่ดีครับเหมือนเป็น
อ่าอ่า
hobby เราครับมองไปเออมองไปก็สวยเหมือนเราซื้อมาเล่น
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ครับ
การวางแผนการขายก็ถือว่าเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกเป็นกำไรอีกส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่แต่อย่างที่บอกครับพอมาถึงวันเนี้ย มันมันขยายใหญ่จนจนมันเป็นอาชีพไปซะละนะครับก็น้องๆที่ทำมาใหม่ก็อย่างที่บอกครับก็ตั้งใจนะครับแล้วก็ศึกษานะครับแล้วก็ก็อดทนนะครับนะเนี่ยหลักๆเลยครับที่ผมใช้
อ่าเป็น อืม ใช่อ่าฮะ ได้ได้ได้ตั้งใจศึกษาอดทน
ลองดูครับก็ฝากไว้ ใช่ครับ
เริ่มจากความรัก
เริ่มจากความรักก่อนครับ
ชามความความรักความชอบก่อนนะครับมันจะ
ใช่ครับ
ไม่มีขาดทุนอ่ะไม่มีขาดทุน
ใช่ครับ
อ่าได้ความสุขกับมัน
ถูกครับ
นะเนาะวันนี้ก็เรารบกวนพี่วุฒิเท่านี้แล้วนะ
ได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราไปลองฮาร์เลย์กัน
อ๋ออ่ะไปเลยครับ
<laughs> ไปฟังเสียงฮาร์เลย์
อันนั้นก็ของเล่นอีกแล้วครับ
โอเค ฮาร์เลย์ ของเนชินโตโอเคครับอ่าขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับพี่ครับสวัสดีครับลากันเลยนะครับ
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ